ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้จะเอาอะไร <laughs> อยากได้อะไร ดูดูดู โอ้ยเนาะ ดูน้ำข้าวตัวเบลอเลยโอ้ปีนปีนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอ่ะอ่ะมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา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  มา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  มา ห้องนี้ มันมีอยู่แค่นี้อ่ะ อ่ะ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 โอ้ยลูกเอ้ยอ่ะอ่ะแบ่งแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยนะลูกนะแบ่งกัน ไปให้ข้างในด้วยแบ่งกัน โอ้สมชายอยากได้เหรอลูก อืม อ่ะสมชายกัดกัด สมชายกัด โอ้ยเนาะ อืม มันโต๊ะไงลูกสมชายมันโต๊ะไงลูก จะได้กินกับเขาไหมสมชาย มาลูกอ่ะ โอ้โห ข้างในก็อัดแน่นเลย แน่นเลย ดูข้างนอก อ้าวสามสีมันมีอยู่แค่เนี้ย สามสี มันมันมันแตกไม่ทัน แตกไม่ทันอ่ะไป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  มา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  อ่ะอ่ะ อืม ได้กินไม่ครบ มัน แตกออกมาไม่ทัน ไผ่เงินไผ่แมว เอ้าไผ่แมวมันขยายออกมาไม่ทันนะคะ แตกออกมาไม่ทัน ได้กินไม่ครบได้กินไม่ทั่วโอ้ยลูก แมว เยอะมาก พอกินกันไหมลูกสงสารพี่ต้มได้กินไหมอ่ะพี่ต้มไม่ได้กินอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวแม่ไปหาเล็มมาใหม่ พี่ต้มไม่ได้กินนะคะ โอ้โอ้โอ้ในห้องก็อยากกินยายไข่หวานก็ร้องใหญ่เลย กินกันแล้วก็อ้วกอีกเขากำลังทำเขาทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะอ้วกกัน กินแล้วก็เขาจะอ้วกก้อนขนออกมานะคะประโยชน์ของไผ่แมวนี่ก็คือ เป็นยาชนิดหนึ่งเลยแหละนะคะแล้วก็เวลาแมวกินเข้าไปแล้วก็จะก้อนขนออกมา อ้วกออกมานะคะขนที่อยู่ในลำไส้น้องก็จะออกมาด้วย โอ้ เฮงเฮงมองอะไรลูกฮะ เฮงเฮงมองอะไร ดูใหญ่เข้ากล้องนั่งหลับสวยมากหน้าตาเขาอะ เข้ากล้องเอ้ย กล้อง กล้องสวยมากเลยลูก ดวงเดือน เฮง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 ที่มาพร้อมพิเศษนะคะเฮงเฮงลูก ว่าไงคะคนสวยของแม่ว่าไงคะ อ๋อน้องพลอยทำไมไม่เรียกหนูบ้างเลยเหรอลูกพลอยจ๋า พลอยจ๋า มีโอเป็นอะไรลูกทำอะไรฮะ ยืนโดนสตาฟไว้เหรอลูกหืม นอนซะนอนซะไม่ต้องมาหาแม่ก็ได้ลูกกล้วยไข่ กล้วยไข่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมาลูก โอ้ยไผ่ทองเอาอะไรลูกหืไผ่ทอง เนี่ยจับหน่อยก็ไม่ได้ดิ้น ดิ้น จับก็ไม่ได้เขาอ่ะจะปีนอยู่นั่นแหละปีนทำไมล่ะลูกไม่ต้องปีนลูกไม่ต้องปีนนะคะ นี่ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย ดูนะ